วันนี้จะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการเช่ารถจากตัวเมืองโตเกียวไปเที่ยวที่คาวากุจิโกะหรือไปดูภูเขาไฟฟูจิค่ะ ซึ่งใช้เวลาเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นก็ถึงแล้วค่ะ รถที่ได้วันนี้นะคะก็จะเป็นนิสสันหกที่นั่งค่ะ เพราะเรามากันทั้งหมด หก คนนะ ไม่สามารถวางกระเป๋าหรือว่าเพิ่มเติมได้แล้วนะ แค่นี้ก็คือรู้สึกว่าแน่นแล้วทุกคนมันก็เป็นรถตู้ขนาดเล็กนะคะจริงๆดูเป็นตัวเอาผาดไว้นะคะ
จริง
จะได้แบบนั่งสบายๆ แล้วก็คันใหญ่กว่าคันนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเรา book แบบช้าเกินไปนะคะ book ปุ๊บเดินทางปั๊บพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีตัวเลือกให้เลือกน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะไปจะขับรถไปนะคะ แนะนำให้จองก่อนเดินทางหลายวันหน่อยนะคะ จะได้มีตัวเลือกแล้วก็ option ที่แบบมีเยอะกว่านี้นะ
เว็บที่จองคือเว็บ tocoo คิดว่าสะดวกดีแล้วก็เป็นเว็บที่รวบรวมรถเช่าบริษัทต่างๆ มาเริ่มกันที่ค่าใช้จ่ายก่อนรับรถ ก็จะมีค่าธรรมเนียมการจองอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เยนเช่า
ค่า
หนึ่ง วัน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เยน ค่าประกันรถ สองพัน เยนเช่าบัตร
ค่า
อี ที ซี หรือบัตรผ่านทางด่วน สามร้อย เยน ค่าภาษี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เยน รวม หก รายการเป็นเงินไทยตกประมาณ สี่พันแปดร้อยหก บาท ต่อมาจะเป็นค่าใช้จ่ายก่อนคืนรถ หลังเที่ยวเสร็จต้องเติมน้ำมันคืนเต็มถังจ่ายไป ห้าพันเก้าสิบเก้า เยนที่อึ้งที่สุดคือค่าทางด่วน
และ
หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบ เยน หรือว่าใครอยากที่จะประหยัดค่าทางด่วนอาจจะต้องหาเส้นทางใน Google Map
เผื่อจะเลี่ยงทางด่วนให้มันถูกลง
รวมค่าใช้จ่ายหลังเที่ยวนะคะ ตกเป็นเงินบาท สามพันเก้าร้อยสิบแปด บาท สุดท้ายนะคะ เรามาสรุปค่าใช้จ่ายเช่ารถไปกับโตเกียว คาวากุจิโกะ หนึ่งวันตก สามหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสี่ เยน หรือ แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทไทยค่ะ